อึ้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ เก็บไว้เซอร์ไพรส์บ้างเด้ แบบวินาทีท้ายๆอะไรเงี้ย
อึ่งเลยค่ะอีก1.6
อืม
ล้านไปที่สองค่ะพี่ล็อกแมน ขอแบบรัวๆอันนี้แหละไปอยู่ที่หนึ่งเลยตาเดียว มีปาดเนี่ย ปาดก็ปาดเลยค่ะ ถ้าทันก็ปาดเลย มันดูพี่เนย12,000ค่ะตอนนี้
ถึง 13,000
พี่พี่คะ พี่พี่คะหนูฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ <laughs> มีแต่แก๊งรถทัวร์ฝั่งนู้นอะ
ข้ามมานี่เลยเหรอ
ไม่ใช่อะไรนะรถทัวร์อยู่ฝั่งนู้น
โห สวัสดีค่ะทุกคนใช่ตอนนี้ทัวร์ลงงงมากผิดอะไรวะ อยู่ที่3แล้วครับตบมือดีครับรออะไรอะครับ เจ็บคอ
อย่างเอาอะ อย่างเอาอะครับเนี่ยผมจะไปที่หนึ่งบอกเลย คนฝั่งนั้นมาแล้วก็ส่งตั๋วด้วยนะคะไหนๆก็มาแล้ว พี่ๆไหนๆก็มาแล้วส่งตั๋วให้พี่เนยด้วยค่ะ ส่งตั๋วด้วย อีก600,000พี่ล็อกแมนสู้สู้ ตอนนี้พี่เนยกำลัง ตอบ
ใช่กำลังบอกว่ากำลังวางแผนอยู่ว่าแบบต้องทำยังไงแต่ตอนนี้มีคนผิดแผนอยู่คนนึง ไม่บอกหรอกว่าชื่ออะไรขึ้นต้นด้วยล็อกลงท้ายด้วยแมนหยุด หยุดก่อน โอ้ยอะไรวะเนี่ย เหมือนกำลังจะคุยกันว่าแบบจะดันตอนวินาทีท้ายอะไรเงี้ย พี่ครีมหยุดหยุดก่อน อานนท์หยุด หยุด เดี๋ยวไปดันวินาทีท้ายเดี๋ยวมันโดนแซงนะเดี๋ยวมันโดนแซงนะเราไม่เอาให้มันอึ้งแบบตะลึงขึ้นไปแบบ300 ล้านอะไรอย่างงี้หรอหยุดจะหยุดไหมเนี่ย โอ้ยตอนนี้เมนก็ไม่เห็นโอ้ยเขากดโหวตจริงว่ะปูเป้แต่เป็นของขวัญโหวตสีฟ้าผิดชิ้นไม่ใช่อันนั้นค่ะพี่พี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่พี่
ไม่ใช่อันนั้นค่ะ
อีก14 นาที พี่พี่14นาทีขอบคุณค่ะ พี่บอยขอบคุณค่ะพี่พี่มาฟังพี่เนยก็ตลกดีเหมือนกัน Thank you
เออ เหนื่อย
มาฟังพี่เนยเนี่ยตลกสุด
เออหยุดแล้วโอ้ยหยุดแล้วหยุดแล้วโอ้ยขอบคุณที่มาฟัง ขอบคุณค่ะ พี่พี่ค่ะพี่พี่ standby นะคะไม่รู้ว่าเหลืออะไรเท่าไหร่บ้างแต่ standby นะคะทุกคนน้องเวิร์นขอบคุณค่ะขอบคุณที่มาเชียร์ค่ะโอ้ย challenge ขอ 44คน
เออ ค่ะ
คือน้ำลายอึกแบบ
แล้วคือตอนนี้พี่เนย31
กาเบนคือใครอ่ะ
จะ 32M
กาเบนคือใครอ่ะเราไม่รู้ว่าคนมาเมนอะไรกันก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยพิมพ์เขาว่ากาเบนนี่เป็นชื่อคนปะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ไปพิมพ์ห้องอื่นว่าเนยกันบ้างดิเอาให้มันงงว่าไอ้เนยคือใครอะไรเงี้ย ขอบคุณค่ะน้องเอิร์ธเราต้องเอาคืนเว้ยแม่งทำอะไรชอบมาพิมพ์ภาษาแปลกๆใส่ห้องเราพิมพ์กลับบ้างเนย
หมดแล้วขอบคุณค่ะ
support เนย love เนยอย่างเงี้ย
พี่ๆค่ะใครที่มีตั๋วโหวตฝากส่งตั๋วโหวตด้วยนะคะทุกคน พี่ๆฝั่งพี่เนยแล้วก็พี่ๆฝั่งหนูฝากส่งตั๋วโหวตกันด้วยนะคะอีกนิดเดียวมันจะจบกิจแล้วนะ
อุ้ย ใช่อีก10
อีก 13 นาท
ใช่ 13-14 นาทีเองอุ้ยตอนนี้อันดับที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ี นิดเดียวอ่ะ
ชนะข้าวโพดข้าวโพดมันจะดันปะวะ ถ้าจะดันข้าวโพดน่าจะต้องเริ่มตอนสัก50ปะ
หนูว่าเขาน่าจะ
ถึงว่าเออมาเฟียเต็มห้องเลยเนี่ยเขาเป็นคำว่ามาเฟียใส่เราอะ แมนมาเฟียบล็อกไหมคำนี้ไอ้คำว่ามาเฟียบล็อก ในบล็อกให้เอาไหม
อ๋อพี่เนยแบบว่าเขาพยายามเม้นให้แบบว่าไลฟ์มันโดนตรวจสอบอะให้มันบินไปเฉยๆอะ
อ๋อเหรอเอาจริงปะเนี่ย แป๊บแป๊บเดี๋ยวไปใส่คำพูดก่อน
แบบว่าเหมือนแบบคำพูดไม่ดีบางทีมันบินเลยไง
อ๋อเฮ้ยเธอเล่นกันนี้เลยเหรอเอารออะไรอะไปมาเฟียบ้างดิ
มันบินพอ
ไปมาเฟียห้องเขาบ้างดิ เรามันสายเอาคืนอยู่แล้วจบแล้วไอ้มาเฟียพิมพ์ไม่ได้แล้ว ต่อไปคำว่าอะไรวะ garden G R A D มันแปลว่าอะไรอ่ะ อ่ะพิมพ์แวนแล้วตุ้ยเออก็บอกไปเออเอาดิ
ล่าสุดของหนูอะพิมพ์แบบสติกเกอร์แบบพวก
เออเราก็มีเหมือนกัน
สภาพอะไรเนี่ย พาหนูมาโดน ทัวร์ลง
เออใช่ อันนี้เรา เดี๋ยวฉันบินเออมันจะดูมันจะบินเนี่ยทำไมเนยแบนคำว่ามาเฟียแล้วมันยังมีอยู่อะ
เอ้ย เอ้ยเขามาไลฟ์หนูจริงเหรอพี่เนย
จริงปะ เฮ้ยห้องข้างไม่เกี่ยวห้องข้างไม่เกี่ยวแล้วแวนเกี่ยวอะไรลาวาโดล่าเออ
อืม เดี๋ยวนะ พี่ด่าพี่เนยอย่างเดียวอย่ามาด่าหนู
อ๋อ เฮ้ยทำไมเราไม่ช่วยกันไล่เอาทำไมเป็นอย่างนี้ ไอ้บูไม่เข้ากันเราแบบ